สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่ใน map Roblox ใน map Blue Lock นะครับ วันนี้ก็เป็นอัปเดตน้อยๆนะครับ ก็มีอะไรมาเพิ่มบ้างก็ ไปดูกันเลยนะครับ ก็อันดับแรกก็น่าจะมี เป็น อันนี้อันเก่าหรืออันใหม่ น่าจะอันใหม่นะ มีเอฟเฟกต์ตัวแล้วก็ท่าทาง emote แล้วก็ยิงประตูเข้าก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เท่เท่ใช้เงิน 299 Robux พวกที่เหลือก็ใช้หลักร้อยหมดเลยนะครับ ต่อไปก็ Pro Server นะครับ จะมีพวกคนเก่งๆอยู่ในเซิร์ฟนะครับ ก็ถ้าจะเข้าก็ต้องเวล 15 นะครับ เวล 15 ก่อน แล้วก็ วันนี้ก็มีโค้ดใหม่มาครับ โค้ดชื่อว่า Thank you นะครับ ก็อัปเดตนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกประมาณ 6 วันหรือ 5 วันนี่แหละ จะมีตัวใหม่เข้ามานะครับ ยูกิกับฮิโยรินะครับ ในซีซั่น 2 มีอยู่นะครับ ตัวละครพวกนั้นครับ แล้วผมก็จะมารีวิวตัวนี้ครับ สุ่มได้นะครับ เป็นคนที่ยิงประตูลูกโทษได้นะครับในอนิเมะพร้อมกับโฟปีกปีศาจนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีโกอัปเดตมาด้วยนะครับ ผมลืมบอก ก็โกก็จะฉลาดขึ้นนะครับ อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้ โอเค ฉลาดจริงแล้วแหละ ใช้ท่ายิงหลอกไม่ได้แล้ว ก็ skill แรกก็จะเป็นประมาณแบบ กระโดดขึ้นไป แล้วก็เตะบอลกลางอากาศ ก็จะยิงได้ถึงระยะนี้แหละมั้ง แล้วก็ท่าที่2ก็จะเป็นแบบ กระโดดบอลแล้วก็ชนเอาหัวชนครับ เป็นอานุภาพรุนแรงมากเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ulti ก็ยังไม่มีนะครับ โอ้โหโกมันเหนียวขึ้นว่ะโฟมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกัน กดโฟก็เพิ่มความแข็งแกร่ง กระโดดสูง แล้วก็ยิงลูกแรงขึ้นนะ แต่ไอ้ยิงลูกแรงขึ้นไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ ก็ลองไปเลยนะครับ มา ยิงมุมแบบนี้ แล้วลองกระโดดนะครับ กระโดดสูงขึ้นนะครับ แต่โฟหมดก่อนนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ulti ยังไม่ได้เลย รอตั้งนานแล้วฟึบ เฮ้ยยิงง่ายขนาดนี้เลยเหรอ อันติก็ ไม่รู้ว่าจะได้ หรือเปล่าเนี่ย รออยู่นะครับ หรือว่าต้องเล่นแบบ2คนขึ้นไป ไม่รู้นะครับต้องไปลอง ฟุบยิงหลอกได้ดีมาก ก็ รอสักพักหนึ่ง ฟุบ ว้า เฮ้ยเซฟได้ไงเนี่ย ทุกคนอันติมาแล้วนะครับ กดใช้เลยแล้วกัน อ้าวค้างเลย มากดอีกรอบหนึ่ง เริ่มกันเลย แอนิเมชันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่า ด้านหน้าหรือด้านหลังนะด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ผมเปลี่ยนมุมให้ คันและขยายเพื่อจุดประกาย เอามาจากอนิเมะเลยนะครับ ไม่รู้เข้าหรือเปล่า ไม่เข้าครับ อันติก็มีประมาณนี้นะครับ ยิงหลอกนะฮะโอ้โห ไม่น่ายิงหลอกเลย นึกว่าตอบสนองไว บอทก็เล่นดีขึ้นนะ รู้สึกบอทเล่นดีขึ้น เข้าไหมนะ ติดกำแพง เฮ้ยรับได้ไงนะ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ